มาเก็บเห็ดอีกแล้วนะครับทุกคน เห็ดออกอยู่ นี่นะครับ ถือว่าออกอยู่ครับ ออกที่เก่าด้วย โอ้เยอะอยู่ครับ ที่จริงมันจะไม่ค่อยออกที่เดิมนะครับ แต่รอบนี้เห็นมันออกที่เดิม กรีดยางเสร็จ ก็เลยเข้ามาดู นี่นะครับ อื้อหือ กำลังออกก็มี รอบนี้เราได้เก็บเองนะครับ เมื่อวานไม่ได้เก็บ นี่วันนี้สวยจริงๆครับวันนี้ กำลังออก สวยๆ นี่นะครับ กำลังออกเลยเนี่ย มาออกมาจะได้เก็บ วันนี้จะเก็บให้หมดเลยวันนี้ นี่นะครับเนี่ยกำลังออก นี่นะครับ ใหญ่ๆเลยเนี่ยดู ใหญ่มาก เนี่ยนะครับ สวย เนี่ย กำลังโผล่จากดิน โอ้เยอะเลยเนี่ย เห็นไหมครับกำลังโผล่ เรายังไม่เก็บหมดนะเดี๋ยวรอเก็บตอน สายๆอีกเนี่ยนะครับ หันไปทางไหนก็เจอตอนนี้ เนี่ย สวยๆเลยกำลังออกเนี่ยผัดอร่อยครับตัวเนี้ย เห็ดนี้ผัดอร่อยนะครับ เนี่ย ก็ถือว่าออกเยอะอยู่เมื่อเมื่อเช้า เช้ามืดก็เก็บแล้วนะครับ แต่มันก็ออกเรื่อยๆออกตามเรื่อยๆ เนี่ยโอ้ยสวย นี่นะครับดูครับ ต้นใหญ่ๆเลย ใหญ่จริง โอ้โห สวยเลย รอบนี้ มันยังไม่บาน หลังตูมตูม เกือบเหยียบ เกือบเหยียบแล้วทุกคน เนี่ย ว้า ออกทั่วเหมือนกันเว้ย เนี่ยกำลังออกมานะครับ เนี่ย กำลังออกมาอ๋อเก็บเลยไม่ต้อง ว่าจะเก็บไว้ให้มันบานกว่านี้หน่อย ไม่เอาละเก็บละ อือหือทุกคน ดูสิ สวยมาก กำลังกรีดยางเสร็จนะครับนี่คือสวนยาง นี่นะครับสวนยาง กรีดยางเสร็จก็เลย มาดูก็เลยเจออีก เนี่ย สวยเลย หากินบ้านๆนะครับ มันน่าจะออกเรื่อยๆตรงนี้ แพนมีไหมทางนู้นแพน มีไหม เนี่ยมันกำลังออกนะครับทุกคนเนี่ย เนี่ยอย่าเผลอเหยียบนะเนี่ยเต็มแล้วเนี่ย เยอะนะครับเนี่ยที่มันกำลังออก อุ้ยเนี่ย เหยียบแล้วเนี่ยเหยียบแล้วทุกคน อือหือ สามดอกนี้ สวดยอด เก็บไปผัดอร่อย เห็ดนี้ ตรงนี้หมดแล้วครับ เดี๋ยวเราไปต่ออีก มีเยอะอยู่ครับ